ใกล้หน้าหนาวแล้วครับ ได้เวลาไปตั้งแคมป์เพื่อกางเต็นท์นอนชิล และวันนี้ผมกับเพื่อนๆ จะไปตั้งแคมป์กัน ในแคมป์ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวลี้ลับ
ปอน
จ๋า
นี่ห้องนี้
ทำไมมันมีอะไร
มึงเห็นปะวะมึงส่องเข้าไปมึงเห็นข้างในปะ
เออเห็นข้างใน
เห็นใช่ไหมแล้วก็หันไปทางขวาหน่อยมันจะมีคนยืนอยู่กระดึกกระดึกกระดึก
ไม่เห็นนะ
เนี่ยต้องมามุมเนี้ยปอนมุมเนี้ยเห็น
มีมนุษย์ยืนใส่หัวอยู่
ไม่เห็นมีอะไรเลย
12 seconds later.
ไม่มีใครเนี่ย ข้างตู้ก็โอ้เห็นแล้ว เห็นหัวขยับขยับขยับอยู่เนี่ย เราไป Yuru Camp กันไหมครับ เพราะว่านี่ก็จะหน้าหนาวแล้วไปตั้งแคมป์ก็ถือว่าดีเหมือนกันนะ
ทำไมเลือกแคมป์ผีมึงไม่เลือกแคมป์ที่มันไม่มีผีวะ
ไม่ What are you talking about?
เราไปพักผ่อนนะเว้ยไม่ได้ไปโดนผีจุ
การโดนผีหลอกในการพักผ่อนถือว่าเป็นกำไร
ที่หาใครสักคนที่แบบเลี้ยงหมาที่เฮียแล้วเอาหมาเข้า Discord มาจะมีสกูปปี้ดูด้วย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ พวกคุณเอาพลั่วเอาเสาเต็นท์และเอาเขาเรียกว่าอะไรสมอบกมาหรือยังครับ
ดูที่เก็บอุปกรณ์มึงน่าจะมีไอ้เหี้ยสมอบกที่มันเป็นเครื่องหมายบวกเนี่ยส่วนที่เหลือไม่น่าจะมีแล้วไปหาเอา
เยี่ยมครับ ใช้เป็นสมอบกได้
ปอนถือเลยของชอบปอน
อะไรครับ
ไมโครโฟนสื่อรัก
เยี่ยมยอดสุบาราชีมันเกิดอะไรขึ้นที่แคมป์นี้ทำไมคนหนึ่งหายไปหมดแป๊บนึงต้องเล่า lore ก่อน มีใครมี lore ของที่นี่ไหม
เรื่องราวมันเริ่มจากตอนที่ผมเจอกับนาฬิกาประหลาด
เอาล่ะผมจะเปิดฟังเสียงผีนะครับ
อากาศมันหนาวจังเลย
ที่รักฉันหนาวใคร
นี่อะไรอ่ะ
ถุงยางครับ ผมจะไม่อ้อมค้อมนี่ถุงยาง
แคมป์วัยรุ่นหัวใจว้าวุ่น
เปิดเต็นท์สวัสดีครับอู้มีเลือดนั่นไม่ใช่เลือดไอ้สัสใครแม่งอยู่ในเต็นท์นี้แล้วแม่งสกปรกโสโครกอย่างนี้เนี่ย
ผีไม่น่าตอบ
ไม่มีเสียงด้วย
ไม่แคมป์มันเล็กแค่นี้เหรอวะ
ใช่ครับ คุณคาดหวังให้แคมป์มันใหญ่ขนาดไหนครับ เราไม่ได้มาเขาเขียวนะครับคุณ
จะดู ghost orb ยังไงวะไอ้เหี้ย
นี่คุณล่าผีมากี่ปีแล้วเนี่ย
ล่าตลอดครับ แต่บางทีมันไม่มี บางทีผมไม่ได้ใส่ออกตัส
ปอนเอา parabolic ไปกวาดดูแล้วเจออะไรไหม
ไม่เจอส้นตีนอะไรเลยครับผม เจอแต่ความรักที่ไม่มีใจ
ไม่เอาขากล้องมาวะ
ไม่เป็นไรเรามีขายูกาแทนขาตั้งกล้อง
โอ้ยเวน ghost orb เต็มจอเลยสัตว์มีหลายตัวเลย
ผมรู้สึกว่าที่การตั้งแคมป์นี้มันกดดันแปลกๆเอ้ย ไอสัตว์กูสะดุ้งหมด
ทำไม
ปอออออพี่ก็โอ้ย
เฮ้ยอีกแล้วไอ้สัตว์สงสัยตาย
ไอ้ยา ไอ้
พวกต้องตาย
ไฮยาอาโนนะ
ตายเหี้ยโดนแดด วิ่งไม่ทัน
โอ้โน เห็นแล้วหลุย
ไป poltergeist แล้วกลับบ้าน
มึงรู้ได้ยังไงเป็น poltergeist อ่ะ poltergeist นะ ทำไมเราจะขี้หดตดหายกับเรื่องแค่นี้อย่างนั้นเหรอเว้ย มึงกลัวเหรอ นั่นไงศพไอ้ไนท์นอนอยู่น่ะ หนาวไหมไนท์เอาผ้าห่มไหม เดี๋ยวกูจะกลับมาแก้แค้นให้มึงไนท์ poltergeist
ที่แม่เดี๋ยวนี้ผีมันเกิดปุ๊บมัน hunt ตรงนั้นเลยเหรอมันนั้นแบบ
มันอาจจะเฮี้ยนเพราะว่ามันเป็นฮาโลวีนก็ได้นะมึงเป็นช่วงที่คนจะใส่หัวฟักทองเต้นมาครับเราไปตั้งแคมป์กันต่อกูมาแก้แค้นแล้วไอ้ผีเวรโอเคหิมะหยุดตกแล้วมึง
มันเปิดวิทยุเรียกเราตั้งแต่ต้นด่านเลยอะยังไม่ทันได้เข้าไปทำอะไรเลย
ไอ้มึงกาวเหรอ สวัสดี
ลองปิดประตูแป๊บ
วายเหี้ยตกใจสัตว์
Are you here? Where are you?
เฮ้ยมันพูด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 ไอสัตว์กูกลับแล้วกูกลับแล้วกูไปแล้ว
เดี๋ยวนะมัน
โอ้ยเฮียตอนนี้ฟันของมึงนี่ขาวสะอาดมากเลยไอสัตว์ตอนคือแบบกูก็สังเกตแล้วนะว่าเดี๋ยวหลุยมันต้องตายคนแรกแน่เลยว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยมันโยนของ
โยนของว่ะมันโยนอะไรออกมา มันโยนของว่ะ
โยนอะไรมาวะ
เช็ครูปก่อนเช็ครูปก่อนแป๊บนึง มันขึ้นว่า we found some remains
มีกระดูกเหรอวะ มึงถ่ายเจอกระดูกเหรอแต่กูยังไม่เห็นกระดูกเลยเฮีย
เออ ไหนวะไอสัตว์
เช็ค EMF ก่อนไอ้เฮียดังไหมเอ้ยไม่ใช่เท่าไหร่
สามสามสาม
โอ้โหไอสัตว์กระดูกอยู่นี่ครับผม
โห อันเบลเลอร์เลยนะไอ้เหี้ย
นี่มัน สิ่งนี้มันเรียกว่ากระดูกสันหลังเนี่ย <laughs> เอ้ยเอ้ยเอ้ย ผีมา กูตาย สวัสดีครับผมเองครับผมตอนนี้คุณกำลังคุยกับผมอยู่ในโลกของวิญญาณ โลกของวิญญาณนั้นน่าอัศจรรย์ เอาล่ะผมขอไปดูผลงานตัวเองหน่อย ว่าถ่ายรูปผีติดไหม นี่ไงถ่ายรูปผีติด แต่ว่ามันมองไม่เห็นและเพื่อนก็ไม่รู้ว่าผมถ่ายรูปผีติดแล้ว
ไหนออกมาก่อนไหน
โอ้ยลาก่อน นายไม
อ๋อ
่ ยินดีด้วยครับคุณคือผู้โชคดีสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่โลกหลังความตาย
เดี๋ยวกูเราไม่ได้ไกลแล้วกลับบ้าน
อ้าวเฮีย
ใครชอบใคร
คนได้ไกลอีกแล้วเหรอวะ
โปรไกด์โปรไกด์ปอนโปรไกด์โปรไกด์เดี๋ยวเลยไอ้เหี้ย
เวท
poltergeist ที่บ้านบีไลโอเคกูตายก่อนเพราะว่ากูเป็นคนดำนี่เองคราวนี้เราเอาให้ได้นะเว้ยเราต้องเดาให้โอ้โหของเต็มเลยไอสัตว์คราวนี้แหละ คราวนี้ไม่แพ้แน่ใช่ไหมเฮ้ย ไหนอันนี้มันฟ้าจะรุ่งแล้วนะเว้ย
เคลียร์ทีละหลังเลยกูจะเล่นเป็น Call of Duty
ไป
ทีหลัง
บาโวซิก
building to building Where are you?
4 by 4 room 4 by 4 room by room one rat at time
หรือว่าไอเลนนอฟมันมีอยู่จริงหรือเปล่าหรือว่ามันหลอนไปเองวะ
เฮ้ยเลนน้อมมีอยู่จริงคุณถ้าคุณเชื่อว่าเลนน้อมมีอยู่จริงก็มีอยู่จริง เฮ้ยเฮ้ยเสียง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  เสียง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  เฮ้ยไหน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 มึงเดินผ่านสิมึงเดินผ่านงูเนี่ย
เหี้ย ใครมันโดน fatality ตรงนี้เนี่ยเหี้ยหลุดมาทั้งแท่งเลย
แม่งโดน Predator ดึงกระดูกสันหลัง
ผมเชื่อว่าแบบนี้ไม่มีผีแต่มี Predator ไอ้
ในห้องน้ำดูยัง
ซ่อนได้เปล่าวะ
ไม่ได้มึงตัวโอ ได้วะ เข้าไปอยู่ด้วยกันหน่อยเข้าไปอยู่ด้วยกันเร็ว
ตูดูดปีเพจตูลิฟ
ตูดูดตูด ตูดูดตูดตูด
สวัสดีครับพี่ป๋อง
เอาละ แชกกี้นายมากับฉันสกูบี้นายก็มากับฉันด้วยเวลมาเดฟินี่เธอก็มากับฉันด้วย
เฮ้ยกดออฟเปล่าวะ
ไหนไปดูไฟฉายกัน
อยู่ตรงโคมไฟอยู่ตรงโคมไฟอะเห็นปะเห็น
เออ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 
อันนี้ ghost orb ชัดเจน
เย่ ghost orb ghost orb เย่ ghost orb
รู้แล้วผีตายเพราะอะไรเหี้ยแม่งอยู่กลางกองไฟเลย ghost orb เนี่ย
มันโดนดึงกระดูกสันหลังกลางกองไฟเหรอวะ
มันคิดว่าไฟจะฆ่า Predator ได้แต่ฆ่าไม่ได้
แม่งลืมเอาโคลนทาตัวอีก
เขียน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 
เอาหลักฐานมาดูหน่อยครับวางหน่อยครับ
เอาไหนเขียนไม่ได้เขียนหรือไม่เขียน
นี่ไง นี่ไงมันขึ้นอยู่ว่ามันเขียนเนี่ย Ghost Writing
แม่ Revenant เทยี่
เทยี่
ต้องมีดอท
ใครเป็นคนปิ้งไก่ วิ่งเข้าไปเลย
มากูปิ้งไก่เองไอ้เหี้ย
กูจะไปประจำการในเต็นท์สีน้ำเงินนะโอเคป่ะ
ได้ครับผม
มีอะไรวิ่งเข้าเต็นท์นั้นแล้วก็ปิดเลยใช่ไหม
ได้ครับ กูมาพูดตรงนี้แล้วกัน Are you friendly? Where are you? How are you? Are you friendly? Where are you? Are you friendly?
ลองปิดไฟดูบอลลองปิดไฟดู
Are you friendly? Where are you? How are you? เอ้ย
หันเข้าเต็นฟ้า
เปิดเปิดเปิด
เต็นฟ้าครับ
อ๋อ กูอีกแล้วเหรอ นี่เพราะกูเป็นคนผิวสีใช่ไหม
ไปเดี๋ยววันนี้แล้วกลับบ้าน
เร็ววันนั้นแล้วกลับบ้าน
อ๋อกลับบ้านเร็วขึ้นรถ
อยู่ในบนรถแล้วสวัสดีครับจากโลกคนตาย เย้
เรเวนแนน
โอ้โหในที่สุดเราก็ภารกิจลุล่วงครับวันนี้เมื่อกี้มันร้องเพลงอัดกูก่อนมันฆ่ากูด้วยไอ้สัตว์